ไม่เคยรู้ รักดีหรือเปล่าอยากจะรู้ มันไม่เคยเห็นก็อยากดู คิดก็คิดอยู่ว่าสักวัน มันก็ต้องเคย ก็ลองลองลองซะเลย ฉันเลยโอเค ก็คงจะรู้ รักดีหรือเปล่าอยากจะรู้ มันไม่เคยเห็นก็อยากดู คิดก็คิดอยู่ว่าสักวัน มันก็ต้องเคย ก็ลองลองลองซะเลย ฉันเลยโอเค ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ก็คงจะต้องลอง ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ก็ลองดูแล้วกัน ก็คนมันไม่เคย ฉันเลยว่าฉันจะโอเค ขอบคุณค่ะ
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I can shake it, shake it like I'm supposed to do. I got that boom boom that all the boys chase. I'm all the right junkie, I'm all the right places. I see the magazine working that Photoshop. We know that shit ain't real. You wanna make it stop. If you got beauty, beauty, just raise it up, 'cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about the size. She said, boy, like a little more booty to hold the night. You know I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Come on! Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. I'm bringing booty back.
Go ahead and tell it's skinny bitch is sad. I know you think, I know you think you're bad, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She said, boy, like a little more booty to hold the night. You know I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Because you know I'm all about that bass, about that bass. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. I'm all about that bass, about that bass. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Hey, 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 ooh, because you know it's bass. Hey.
แทนเขาอะไรคุณหมอคะ
เพิ่งเพิ่งซิ่งมอไซค์มาค่ะเลยสภาพสะบักสะบอมมากเลย
โอ้นี่สมัครสบอมแล้ว
หนูหนูสภาพสะบักสะบอมของหนูดีกว่าฉันตอนแต่งเยอะมาก จริงๆ สถานะดีมากๆเลยนะคะเอ่อในวัน concert จะได้พบกับทั้งสี่ท่านนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวขอทำคนนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรใน concert เย็บแผลให้เราได้ชมกันสดๆ หรือว่าจะล้างท้องอะไร
อาจจะไป ซี พี อาร์
เหรอคะ ซีพี
อ่ะคุณหลุยไปปะคะเผื่อจะได้
อาร์
ซี พี อาร์ เวลาอาจจะหัวใจวาย
อาไปอาไป เหรอคะอ๋อมันไม่ใช่มันไม่ใช่เหรอคะอาจจะก็เมื่อว่าอะไร
กระทันหันได้อะไรอย่างนี้
ซี พี อาร์ ดูดีเนาะ ฉันไปทำ ซี พี อาร์ มาอะไรดูหรูหราอ๋อคือหัวใจวายก่อนแล้วค่อยทำ
หัวใจหยุดเต้นเนี่ยไปช่วยปั๊มหัวใจได้ค่ะ
เหรอโอ้ฉันต้องหยุดเต้นด้วยไหมอ่ะโอ้ยจริงๆแล้วในวัน concert พี่เจี๊ยบทำอะไรคะวัน concert
เจ๊ก็คงไม่ได้ไป ซี พี อาร์ นะคะแต่ว่าก็ไปร่วมร้องเพลง
เฮ้ยเจี๊ยบเรามาร้องเพลงอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะเพราะว่าจะบอกเลยว่าเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยร้องเพลงเลย
อืม
จริงๆขนาดเพลงชาติยังผิดคีย์อะค่ะเจ๊ก็แบบแปลกใจมากที่เขาเลือกเจ๊มาเนี่ย
แต่ว่าเรื่องราวของพี่เจี๊ยบมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ
แสดงว่า
แล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างคุณค่าและกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าครั้งนี้จะก็เลยจะต้องพยายามเต็มที่
อืม
จะไปเรียนซ้อมเต้นร้องเพลง
กับใครคะ
กับพี่ซานีค่ะ นี่
อ๋อ
เทรนเนอร์ส่วนตัวเทรนเนอร์ส่วนตัว
อยากเป็นไหมคะ อยากเป็นเทรนเนอร์ไหมคะ อยากเป็น อยากเป็น ร้องเพลงได้ไหมคะ ไม่ได้ จะเป็นได้ไงวะ
หนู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 เรียกลูกค้าหาลูกค้าไปเรียนร้องเพลง
เรียกหาลูกค้าเหรอคะ
เอ
นี่ไงก็เลยอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าถ้าเกิดจะร้องเพี้ยนไปก็อย่าว่านะคะ
ค่ะ กรุณาร้องเป็นเส้นหลักให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งข้อความไปบอกคนที่ซื้อบัตรทุกคนว่าเจี๊ยบจะร้องเพลงอะไร และให้พวกท่านแม่นเนื้อร้องและทำนองไปช่วยเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวช่วยกันนะคะ โอเคนะคะ สอนพี่เจี๊ยบเราก็จะได้เห็นเจี๊ยบร้องเพลงเป็นครั้งแรกสดๆบนเวทีด้วย
ใช่ใช่ค่ะอารมณ์เหมือนกับงานโรงเรียนตอนเด็กๆที่แบบต้องมีคุณพ่อคุณแม่ไปดูอย่างเงี้ยแล้วซ้อมหนัก อารมณ์ตื่นเต้นเหมือนวัยเด็กตอนนั้นเลยกลับมาอีกครั้งดีค่ะ
คือตอนนี้ตื่นเต้นแล้วนะคะ คือเรียนหมอไม่ตื่นเต้นมาเป็นคุณหมออะไรก็ตื่นเต้น
ไม่ไม่อันนี้ตื่นเต้นกว่า
ต้องร้องเพลงตื่นเต้นกว่า เออเราก็ไม่ได้เห็นพี่ต่ายบน concert กี่ปีแล้วพี่ต่ายคะ
นานมาก แล้ว จะพูดทำไมจะย้อนไปทำไมคุย
เดี๋ยวปานเดี๋ยวฉันก็จะถามปานด้วย
ไม่เมื่อกี้เราคุยห้องแต่งตัว ปานบอกว่าตอนตอนพี่ออกอัลบั้มเนี่ยปานทำอะไรอยู่นะ
มปลาย
อ่ะอายเขาไหม
ฉันเลยว่าฉันจะโอเค
อ๋อแล้วน้องไอเปิ้ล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 
นี่เรียนรุ่นเดียวกันนี่รุ่นเดียวกันไอเปิลอ๋อแล้วแล้วใน concert ครั้งนี้พี่ต่ายร้องกี่เพลงหรือว่าอะไรเงี้ยมีความพิเศษสามเพลงนะคะ
สามมั้งคะ สามน่าจะสาม สองครึ่งถึงสามประมาณนี้
อืม
สองครึ่งไหม
สองครึ่งแล้วจะมีอีกคนนึงมาช่วยผ่องแรงนะคะ
สองครึ่งแล้วนะ
คือครึ่งเพลง
อ่าใช่อาจจะเป็นแบบพี่ปานมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ซานี้
คือแค่พี่พี่ต่ายมาปรากฏตัวใน concert นี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษแล้วนะคะ แต่จะมีอะไรพิเศษพิเศษนะต้องไปติดตามในวัน concert จริงด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนพี่ปานล่ะคะ ครั้งนี้จะได้เห็นอะไรพิเศษพิเศษจากพี่ปาน
ด่า
ด่าไม่พิเศษแล้วค่ะเขาได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะด่าก็ได้ยินมาโดยตลอดมันไม่พิเศษแล้ว
อ๋อเหรอคะตายแล้วแหมเสียใจจริง ก็ต้องร้องเพลงอะคุณจะให้ดิฉันทำอะไร
ได้ฟังเพลงเพราะๆที่คิดถึงกันมา
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ร้องเพลงมาจะร่วมปีแล้วเหมือนกันค่ะไม่ค่อยได้ร้อง
รุ่น คราวนี้ก็จะได้ไปฟังกันนะคะอาจจะมีสวดสรพัญญะด้วย
ค่ะ ไม่ใช่คนละงานคนละงานคนละงาน
คนละงาน